Furious Rides ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถออฟโรดสมรรถนะสูงที่หลายคนรอคอย กับ Toyota Land Cruiser GR Sport ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกยกระดับความดุ ความลุยความแกร่งและเทคโนโลยีให้ตอบโจทย์คนรักการผจญภัยแบบสุดขีด เป็นรถที่ไม่เพียงแต่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงทุกสภาพถนน ตั้งแต่ในเมืองไปจนถึงภูเขาทะเลทรายหรือเส้นทางโหดระดับโปรก็ยังเอาอยู่แบบสบายๆ ก่อนเริ่มรีวิวอย่าลืมกดติดตามช่อง Furious Rides เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆแบบเข้มข้นเหมือนเดิมครับ สำหรับ Toyota Land Cruiser GR Sport 2026 รุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความสปอร์ตและความสามารถด้านออฟโรดอย่างแท้จริง มีการปรับทั้งดีไซน์ระบบช่วงล่างเทคโนโลยีภายในและเพิ่มระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัยกว่าเดิม การพัฒนาครั้งนี้เน้นให้อารมณ์การขับที่โดดเด่นที่สุด ทั้งบนถนนปกติและเส้นทางสุดท้าทาย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกตัวรถดูแข็งแรงดุดันตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมดีไซน์ GR ที่ให้ฟีลสปอร์ตผสมความบึกบึนอย่างลงตัว ไฟหน้า LED แบบใหม่มีความคมกริบกว่าเดิมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูเท่และช่วยให้ตัวรถดูทันสมัยขึ้น กันชนหน้าถูกออกแบบให้สูงขึ้นเพิ่มการมุดผ่านสิ่งกีดขวางเมื่อขับลุย และมีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องสำหรับกันหินหรือเศษดินที่ดีดใส่ ด้านข้างตัวรถกล้ามเนื้อชัดเจนซุ้มล้อใหญ่และโป่งล้อสีดำสไตล์ GR ทำให้รถดูดุดันยิ่งขึ้นล้ออัลลอย GR ดีไซน์พิเศษเน้นความแข็งแรงพร้อมยาง All Terrain ที่พร้อมลุยทุกพื้นผิวเสา ABC ถูกออกแบบให้แข็งแรงแต่ก็ยังคงทัศนวิสัยกว้างขวางเวลาเลี้ยวหรือมุดลงจากเนินจะเห็นทางได้ดี ไม่มีจุดบอดมากเกินไปหลังคายังรองรับอุปกรณ์เสริมเช่นแร็คติดสัมภาระเต็นท์สนามหรือถังน้ำมันสำรองสำหรับทริปลุยหนักๆมองไปด้านท้ายจะเห็นความดุดันในแบบ Land Cruiser ไฟท้าย LED ทรงใหม่ให้แสงสว่างชัดเจนประตูท้ายเปิดไฟฟ้าเหมาะสำหรับรถครอบครัวหรือคนที่ต้องขนสัมภาระบ่อย กันชนท้ายเสริมแผ่นโลหะกันกระแทก และแน่นอนโลโก้ GR ที่ทำให้รู้ทันทีว่านี่คือรุ่นสมรรถนะสูงตัวจริง เสาอากาศครีบฉลามและสปอยเลอร์ท้ายก็ช่วยให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นโดยไม่เสียสไตล์ออฟโรดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Land Cruiser โดยรวมแล้วภายนอกของ Land Cruiser GR Sport 2026 คือภาพของรถที่เกิดมาเพื่อพร้อมลุยและพร้อมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับแบบเต็มร้อย แข็งแรงแต่หรูหราดุดันแต่ลงตัวเหมือนรถที่ไม่ว่าคุณจะพาไปที่ไหน มันก็พร้อมจะตอบสนองทุกสภาพเส้นทางได้อย่างไม่เกรงใจใคร ต่อมาดูภายในห้องโดยสารแม้จะเป็นรถสายลุยแต่ภายในของ GR Sport 2026 ถือว่าหรูและพรีเมียมขึ้นมากวัสดุตกแต่งเป็นแบบกึ่งหนังแท้กึ่งหนังสังเคราะห์ ให้ความรู้สึกแข็งแรงในแบบรถออฟโรด เบาะนั่งดีไซน์ GR ปักลาย GR Sport บนพนักพิงเป็นเบาะที่โอบกระชับและนั่งสบายแม้จะขับลุยบนถนนครุขระ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบสปอร์ตมีปุ่มควบคุมการทำงานต่างๆแบบครบชุดช่วยให้ขับง่ายและควบคุมได้ดีขึ้น หน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้รายละเอียดเสียงดีเยี่ยม แผงควบคุมถูกจัดวางให้ใช้งานง่าย โดยเฉพาะคนที่ต้องขับบนเส้นทางสมบุกสมบัน สามารถกดสวิตช์สำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนมากเกินไป เบาะหลังพื้นที่กว้างมากตามสไตล์รถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ผู้โดยสารสามารถเอนเบาะได้อย่างสบาย เหมาะสำหรับเดินทางไกลระบบปรับอากาศแยกโซนทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้ มีช่องชาร์จ USB ครบทุกแถวพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถก็จัดเต็ม ขนาดใหญ่พอสำหรับใส่กระเป๋าเดินทาง เต็นท์และอุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆ ได้แบบสบายๆ แผงแดชบอร์ดโฉมใหม่ใช้เส้นสายเรียบหรูและมีการตกแต่งลายคาร์บอนเพิ่มความสปอร์ต หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัล ปรับเปลี่ยนธีมได้หลายรูปแบบ แสดงข้อมูลทั้งระบบขับเคลื่อนการทำงานของ differential ระบบความปลอดภัยและองศาการเอียงของตัวรถเวลาขับออฟโรด ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้าให้จัดเต็มไม่แพ้รถหรูระดับพรีเมียม ระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่มีความฉลาดขึ้นตรวจจับการชนได้แม่นยำขึ้นระบบช่วยเบรกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบไดนามิก ระบบแจ้งเตือนรถตัดหน้าระบบช่วยคงเลน และกล้องรอบคันความคมชัดสูงทำให้การขับแม้จะบนถนนลูกรังหรือในป่า ก็ยังมั่นใจได้เต็มที่ เข้าสู่จุดเด่นที่สุดของรุ่น GR Sport นั่นคือสมรรถนะโตโยต้าปรับช่วงล่างแบบ EKDSS ที่ช่วยให้รถยืดหยุ่นดีขึ้นยกสูงมากขึ้น และมีอิสระการเคลื่อนตัวของล้อที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับเส้นทางที่ยากลำบาก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time AWD ทำงานร่วมกับโหมด Multi Terrain ให้ผู้ขับสามารถปรับโหมดตามสภาพถนน เช่นโคลนทรายกรวดหิมะหรือหิน เครื่องยนต์ของรุ่นนี้มีทั้งแบบเบนซินเทอร์โบและดีเซลเทอร์โบ ขึ้นอยู่กับตลาดแต่ทั้งสองแบบให้กำลังเหลือเฟือสำหรับรถออฟโรดขนาดใหญ่ เร่งดีตอบสนองไว และรองรับการลากจูงได้มากช่วงล่าง GR ให้ feel ขับแน่นและมั่นคงแม้ทางขรุขระรถก็ยังนิ่งทำให้ควบคุมได้ง่ายช่วยลดอาการโคลงเวลาขับด้วยความเร็วสูงบนถนนโล่ง เรื่องการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ทำได้ดีตามสไตล์รถหรูของโตโยต้าเสียงลมและเสียงยางน้อยลงกว่ารุ่นก่อน เวลาเร่งแซงหรือวิ่งทางไกลรถให้ความรู้สึกนิ่งและหนักแน่นแบบที่คนชอบรถลุยจะต้องประทับใจแน่นอน สุดท้ายเรื่องราคาของ Toyota Land Cruiser GR Sport 2026 จะขึ้นกับประเทศที่จำหน่ายแต่โดยเฉลี่ยจะอยู่ในระดับรถพรีเมียมตัวท็อป ราคาสูงกว่ารุ่นปกติแต่ก็แลกมากับช่วงล่างที่สมรรถนะสูงกว่า วัสดุภายในคุณภาพดีกว่าและความสามารถในการลุยที่เหนือกว่าแบบชัดเจน หากคุณต้องการรถที่พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ นั่งสบายแข็งแรงและดูดุดัน GR Sport คือตัวเลือกที่ดีที่สุดในสาย Land Cruiser โดยรวมแล้ว Land Cruiser GR Sport 2026 คือรถออฟโรดระดับตำนานที่ถูกยกระดับให้ทันสมัยขึ้นทุกด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถที่สามารถขับได้ทุกที่ เหมาะทั้งครอบครัวทั้งคนชอบท่องเที่ยว และคนชอบความดิบทรงพลังอย่างแท้จริง ถ้าชอบคลิปนี้จาก Furious Rides อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า